มาทำความรู้จักกับหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดกัน หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด เป็นศัตรูสำคัญของข้าวโพด ที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่สามารถป้องกันและกำจัดได้ หนอนจะวางไข่บนต้นข้าวโพด ทั้งบนใบและใต้ใบ หนอนขนาดเล็กจะรวมกลุ่มกันกัดกินผิวใบ หนอนที่โตขึ้นจะกัดกินทั้งใบและยอดทำความเสียหายมาก หนอนสามารถทำลายข้าวโพดได้ตั้งแต่ปลูกจนถึงระยะข้าวโพดออกฝัก หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดสามารถป้องกันกำจัดได้ด้วยสารอีมาเมกตินตราหมาแดง อัตรา 5-10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมด้วยสารจับใบเทนดี้ อัตรา 2 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร คนให้สารละลายเข้ากันได้ดี ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งแปลงข้าวโพด โดยเน้นการพ่นสารให้คลุมต้น และเข้ากรวยยอดข้าวโพด พ่น 2-3 ครั้งห่างกัน 7 วัน พ่นกำจัดได้ตั้งแต่ระยะไข่ ระยะหนอนเล็ก จนถึงหนอนโต สารออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ ทั้งสัมผัสและดูดซึม หนอนจะแสดงอาการหยุดกินอาหาร หยุดการเคลื่อนไหว และตายภายใน 1 วัน หมั่นตรวจสอบแปลง และพ่นสารอีมาเมกตินตราหมาแดง เพื่อผลผลิตข้าวโพดที่งอกงามดี